รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรับ8,900กับผมพุทธินันท์จันมาวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมมาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับถ้าพูดถึงเวโรนาทับลานนะครับท่านผู้ชมก็คงจะสะดุดหูในเรื่องของจุดที่พักนะครับที่จะเป็นที่พักรถให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะผ่อนคลายนะครับในการที่ขับรถในระยะทางไกลนะครับที่อยู่ในพื้นที่ก่อนที่จะขึ้นเขาใหญ่นะครับแต่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าในพื้นที่ของเวโรนานั้นมีการทำฟาร์มครับแล้วก็เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของเวโรนาทับลานแห่งนี้ เริ่มต้นมายังไง เริ่มต้นจากฟาร์ม แล้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่ามีการพัฒนาต่อยอดมายังไง เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้บริหาร CEO ของเวโรน่าทับลานนะครับในวันนี้กันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่มาโนชวีรกุลนะครับ ซึ่ง พี่เขาเป็นในส่วนของ CEO นะครับเวโรนาที่ทับลานนะครับนอกจากนี้ครับท่านยังให้ความสนใจในเรื่องของการทำปศุสัตว์ด้วย ซึ่งการทำปศุสัตว์นะครับ วันนี้จะเป็นหัวใจสำคัญที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่า ทำไมท่านถึงให้ความสนใจ แล้วมันมีความน่าสนใจในเนื้อหาที่ท่านทำตรงนี้อย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตวันนี้มาเยือนอาณาจักรเวโรนานะฮะ
ยินดีครับยินดี
นะครับ ก่อนที่จะไปพูดคุยในเรื่องของปศุสัตว์เท้าความที่หนึ่งแล้วกันนะครับในส่วนของประวัติ
ครับ
พี่โนดนะครับขออนุญาตเรียกพี่โนดนะครับ
ครับ ยินดีครับ
ทำไมถึงเนรมิตพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาครับเวโรน่าทับลาน
คือจริงๆในส่วนของเวโรน่าทับลานก็เป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งในหลายๆธุรกิจที่เราทำซึ่งปัจจุบันอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าเรา ก็ยังทำธุรกิจเรื่องของสินค้าเกษตรเราก็ยังส่งออกสินค้าเกษตรโดยเฉพาะมันสำปะหลังเราก็ยังส่งออกไป
ครับ
ประเทศจีนอยู่นะครับปัจจุบันก็ยังทำอยู่เป็นธุรกิจ
ครับ
ของหลักๆของครอบครัวแล้วก็จะมีธุรกิจร้านอาหารมีธุรกิจทำปั๊มมันทำ ขนส่งทำอะไรต่างๆทำฟาร์มเลี้ยงสุกรอะไรเงี้ยเราก็ทำอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ในกรณีที่เรามาทำเวโรน่าทับลานแห่งนี้เนี่ยจริงๆก็เนื่องจากว่าเราทำปั๊มน้ำมันปั๊ม NGV ก่อน
ครับ
แล้วเราก็มี ที่ดินในส่วนที่เราเหลือแล้วเราก็มาซื้อเพิ่มภายหลัง
อืม
นะครับเราก็ขยับขยายมาว่าคิดว่า เราเห็นพื้นที่ที่มี location มีภูมิประเทศในลักษณะนี้มันเหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ซึ่งเป็นความชอบของเราส่วนตัว เราก็เลยเริ่มต้นจากว่าเรา จะทำฟาร์มเพาะเลี้ยง โคนะครับโดยเฉพาะโคที่เป็นสายพันธุ์ที่เราชอบก็คือพันธุ์โคอินดูบราซิลซึ่งมีลักษณะเฉพาะก็คือว่าเขาจะมีลักษณะที่สวยงามนะครับมีลักษณะ
ครับ
ที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ซึ่งไม่เหมือนโค พันธุ์อื่นๆในโลก
เริ่มต้นคือไม่ได้เป็นเวโรน่าใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> เป็นธุรกิจทำปั๊มน้ำมันปั๊ม
เริ่ม
NGV ปั๊มก๊าซ
คือทำปั๊มเสร็จอยากจะทำปศุสัตว์มากกว่า
ฟาร์มใช่
ทำฟาร์มมากกว่าแต่กลับกลายมาเป็นสถานที่แวะให้คน
ใช่
พักผ่อน
คือในส่วนของเวโรนาเนี่ยเราแบ่งเป็น2โซนอย่างนี้แล้วกัน
อ่าครับ
โซนด้านหน้าเนี่ยที่เราเนรมิตเป็นเมืองสไตล์อิตาเลียนนะครับเป็นเมือง เวโรนาในแคว้นเวเนโตของอิตาลีที่เป็น หนึ่งในมรดกโลกที่ทาง องค์การยูเนสโกเขาให้เป็นมรดกโลกเป็น Little Roman ก็คือเป็นเมืองที่มีความ รักเป็นต้นกำเนิดของนิยายรักโรมิโอจูเลียตนะครับเราก็ไปจำลองใช้คำว่าเราจำลองในส่วนตรงนั้นมาส่วนที่เป็น
ครับ
เวโรนาเท็กซัสคาวบอยทาวน์อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีก มิติหนึ่งหลังจากที่เราทำฟาร์มแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเรา ทำปศุสัตว์แล้วเราก็มีความชอบเรื่อง สัตว์เลี้ยงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแพะแกะ หรือแม้กระทั่งม้านะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีม้าแล้วก็ เราก็มีกลุ่มพวก คาวบอยนะครับที่เข้ามาอยู่มาแวะเวียนหากันก็เลย
อืม
มีแนวคิดเราน่าจะทำเมืองขึ้นมาสักเมืองหนึ่งก็เลยกำหนด อย่างที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นเมืองเท็กซัสคาวบอยทาวน์อย่างที่เราเห็นนะครับครับ
อื ม
แต่มันก็มีต่อเนื่องมาตลอด10
ก็
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาครับ
ครับ ก็กลายเป็นจุดที่แวะให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถได้พักผ่อน
ครับ
นะครับท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับเอาทีนี้ครับในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อในเรื่องของหัวใจวันนี้คือในเรื่องของการปศุสัตว์ทำไมพี่ถึง
ครับ
ให้ความสนใจในเรื่องของโคแต่พี่บอกเบื้องต้นไปแล้วก็คือความโดดเด่นของเขา
ครับ ครับ
มีอยู่กี่ตัวครับ
ถ้าตอนนี้ในส่วนของฟาร์มเราเองก็เกือบ200นะครับ
200ตัว
200 ตัวแล้วครับ
ราคาแล้วครับ
<laughs> มันก็หลากหลายราคามันก็มีตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้าน
อืม
นั่นก็มีแล้วแต่ระดับความสวยของโค
ถ้าพูดถึงฮินดูบราซิลเนี่ยในส่วนของเจ้าตัวโคตัวเนี้ยนะฮะ
ครับ
อย่างที่พี่บอกจุดเด่นของมันเนี่ยนอกจากที่พี่กล่าวมาแล้วมันมีอะไรที่ มากมากกว่านี้หรือเปล่าพี่มันถึงเป็นที่สนใจหรือว่าเป็นที่นิยมจากการปศุสัตว์เนี่ยมันกลายเป็นการเหมือนกับเลี้ยงเพื่อสวยงามด้วยใช่ไหมฮะ
อืม อืม คือลักษณะเฉพาะของ พันธุ์อินดูบราซิลเนี่ยนะครับ จริงๆถ้าต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนว่าตัวเขาเองเนี่ยในประเทศบราซิลที่เขา บีดพันธุ์นี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เพื่อ เพื่อรับประทานเนื้อถ้าพูดตรงๆนะ มันเป็นพันธุ์ที่เป็นลูกผสมระหว่าง พันธุ์กรี เป็นพันธุ์กรีนี่คือจะเป็นพันธุ์กึ่งนมกึ่งเนื้อ พันธุ์กรีนี่ มันจะเป็นซึ่งเขาบีดข้ามสายพันธุ์อะไรมาเป็นพันธุ์พื้นเมืองจากทางอินเดียนะครับ ผสมกับพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งเป็นพันธุ์เนื้อเหมือนกันชื่อพันธุ์กุสลาด
ครับ
นั้นคือพอหลังจากนั้นเนี่ยการพัฒนาในประเทศบราซิลก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
จนมีลักษณะสายพันธุ์ที่นิ่งแล้วก็เลยมีลักษณะเฉพาะที่ มีความสวยงามนอกจากให้เนื้อแล้วเนี่ยยังมีความสวยงามไม่ว่าจะเป็น ทางศีรษะทางกะโหลกเนี่ยเขาเรียกกะโหลกทางหน้าเนี่ยจะมีความโค้งมนใหญ่ นะหูก็ยาวทางเขาก็จะแบบคล้ายๆวัวกระทิงมีร่างกายที่ใหญ่ตัวหนึ่งถ้า อายุสักตัวผู้นะครับอายุสัก4
ครับ
ปีครึ่ง5 ปีเนี่ย เคยมีน้ำหนักถึง 1,500 กิโล 1,600 กิโลซึ่งเป็นโคที่ให้เนื้อให้อะไรมากพอสมควร นะครับแต่นี้ด้วยนิสัยของโคพันธุ์เนี้ยเขามีลักษณะเฉพาะคือเขามีความเชื่อง ความน่ารักถ้าเราเลี้ยงเขาตั้งแต่ เล็กๆเนี่ย 5-6 เดือนอะไรไปเนี่ยเราเลี้ยงอาบน้ำแล้วก็อะไรพาเขาจูงเดินเล่นอะไรให้กล้วยให้อาหารทุกวันเนี่ย จะมีความเชื่องมีความน่ารัก ใกล้เคียงกับเลี้ยงสุนัขเลย อันเนี้ยก็คือถ้าเปรียบเทียบกับสายพันธุ์อื่นอาจจะ ไม่มีลักษณะในลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ แล้วเขาจะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ในตัวอีกหลายๆอย่างซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูให้เห็นว่ามันมีความสวยงามยังไงอะไรยังไงประมาณนั้น
พี่มดครับถือว่าพี่มดก็คร่ำหวอดในวงการโคตรงเนี้ย
ครับ
มานานนะครับอยากจะถามพี่ว่าในส่วนของสถานการณ์
ครับ
ในเรื่องของโคเนี่ยว่าจะเป็นค้าขายก็ดีหรือว่าในส่วนของ
อือฮึ
การเลี้ยงการดูแลเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับพี่
ถ้าตอนนี้เราต้องขออนุญาตพูดตรงไปตรงมาเนาะในเรื่องของเศรษฐกิจเราก็รู้ว่ามันเกิดการชะลอตัวอย่างต่อเนื่องนะครับคงไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยถ้าดูมันก็คง
ครับ
เป็นเกือบทั่วโลกนะครับโดยอย่างประเทศจีนเนี่ยที่เคย เศรษฐกิจโตปีละ10 กว่าเปอร์เซ็นต์วันนี้ก็เหลือ 6% 7% อะไรต่างๆผลกระทบมันก็มีลูกโซ่ย้อนกลับมาหาประเทศไทยอยู่แล้วซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะวันนี้คู่ค้าของเราจริงๆก็คือประเทศจีน
ครับ
เพราะนั้นมันทุกอย่างมันก็เลยทำให้ ชะลอตัวลงไปบ้าง อันนี้พอมาถึงตัวเกษตรกรเนี่ยมันไม่คงไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ โคอย่างเดียว
ครับ
สินค้าเกษตรตัวอื่นไม่ว่าเป็นข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังยางพารา หรืออะไรต่างๆที่เกษตรกรปลูกมันราคามันก็ไม่ได้สูงมากนักประกอบกับรัฐเองก็ไม่ได้มีนโยบายที่เข้ามาแทรกแซงช่วยเหลือ ก็เป็นราคากลไกตลาดซึ่งมันก็ ไม่ได้สูงมากนักใช่ไหมเพราะนั้นคือรายได้ที่ เกษตรกร ได้ต่อปีเนี่ยต่อฤดูเนี่ยมันก็จากเดิมเคยได้อย่างเช่นยกตัวอย่างเคยได้ปีละ 100,000 บาทยกตัวอย่าง
ครับ
ก็อาจจะเหลือแค่ 50,000 60,000 อะไรอย่างนี้ พอ มีรายได้สุทธิน้อยลงกำลังซื้อมันก็หดหายไป อย่างเช่นการรับประทานเนื้อสัตว์ ในการบริโภคแต่วันไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่หรืออาหารสดอาหารทะเลอื่นๆเนี่ย ก็การจับจ่ายก็น้อยลง ถูกไหมมันก็เพราะว่าตัวเศรษฐกิจไม่ดีเงินน้อยก็กินอะไรที่มันไม่แพงแล้วกันกินผักกินหญ้าราคาก็ถูกหน่อยอันนั้นก็คือทำให้อะไรตัวตลาดเรื่องของโคเนื้อเนี่ย หมายถึงเนื้อนะหมายถึงที่เขาเอาไปบริโภคเนี่ย
ครับ
ก็ถูกลงมาเล็กน้อยจากที่ในช่วงเศรษฐกิจดี ถามว่าแล้วมันมีผลอะไรกับวัวอินโดบราซิล มันก็มีก็คือว่าพอเศรษฐกิจมันไม่โตพอเศรษฐกิจมันไม่โตเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเคยซื้อขายกันวัว อินโดบราซิลเนี่ยลูกเกิดมาเป็นตัวเมียสวยอะไรเงี้ยอาจจะขายได้ 200,000 300,000 บาทต่อตัวอะไรเงี้ยเพื่อเอาไปทำแม่พันธุ์ต่อ
ครับ
ก็อาจจะเหลือ100,000 120,000 130,000 อะไรอย่างนี้ก็ลดต่ำลงมาสักครึ่งหนึ่งโดยประมาณโดยเฉลี่ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็มีผล นี้ถามว่า อ้าวแล้วจริงๆเนี่ย วัวจริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวละ 2-3 แสนเหลือแค่ตัวละแสนแสนต้นๆเนี่ย ถ้าเลี้ยงเอาไปบริโภคเป็นเนื้อเนี่ย มันคุ้มไหม ก็ตอบได้เลยว่ามันไม่คุ้มหรอก แต่ถ้าเอาแล้วทำไมเรามีคำถามต่อเอาแล้วคนจะเลี้ยงไปทำไมแล้วเลี้ยงแล้วสุดท้ายมันจะไปเป็นอะไร ถูกไหมคือมีคำถามอยู่ใช่ไหม
ครับครับใช่ใช่
คือวันนี้ผมบอกได้อย่างนี้ว่าวันนี้เรายกตัวอย่างอย่างนี้กันเลยว่า คือสินค้าบางอย่างเนี่ยมันมีคุณค่าในหลายมิติมันไม่ได้มีคุณค่าเรื่องของตอบแทนเป็น
ครับ
เนื้อเป็นอาหารเป็นอะไรอย่างเดียว อย่างสัตว์เลี้ยงถูกไหมครับ อย่างเราเคยเห็นสุนัขตัวเป็นล้านเราก็เคยเห็นถูกไหมไก่แจ้ คู่หนึ่งก็หลายแสนหรืออะไรนกกรงหัวจุกตัวก็เป็นล้านอะไรเงี้ยตัวเท่าเนี้ยบริโภคก็คำเดียวก็หมดเลยยกตัวอย่างทำไมจะเป็นล้านได้นั่นคือโคมันก็เช่นเดียวกันโคอินโดบราซิลก็เป็นเช่นเดียวกันเพราะว่า มันก็เป็น สิ่งที่มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ส่วนตัวของเขา เขาก็เองมีลักษณะเฉพาะที่แบบมีตัวเดียวในโลก อะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ผมพยายามรณรงค์ผมบอกว่าจุดขายของอินโดบราซิลเนี่ยถ้าเราไปขาย เพื่อให้ไปเป็นโคเนื้อ มันสู้อเมริกันบราห์มันไม่ได้ แต่ถ้าเราขายเป็นลักษณะเป็นวัวที่มี เอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่โดดเด่น มีที่เดียวในโลกแล้วผมกล้าพูดวันนี้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยคิดนะครับว่า
ครับ
อยากจะให้ กินเนสบุ๊กเนี่ยมาทำ record ในเมืองไทยเลยด้วยซ้ำว่า วัวที่หูยาวที่สุดในโลกอยู่ที่เมืองไทย คุณเชื่อไหมว่ามีจริงแล้วก็เป็นเรื่องจริง ถามว่าทำไมถึงนั่นหูเฉพาะหูอย่างเดียวเนี่ยครับ
ครับ
บางเคยมีในอดีตเนี่ยหูข้างหนึ่งเนี่ยยาวประมาณเมตรกว่ามี ถ้าเราขายจุดนี้ไปทั่วโลกว่าถ้าคุณอยาก ได้วัวที่หูยาวที่สุดในโลกเนี่ยคุณมาเมืองไทย คุณอยากมาดูที่เมืองไทยหรือคุณอยากเอาไปทำ ก็ซื้อจากเมืองไทยไป ถ้าเปรียบเทียบวันนี้ถ้า พันธุ์อินโดบราซิลเนี่ยในประเทศบราซิลที่เป็นต้นกำเนิดเองเนี่ย
ครับ
หูสั้นกว่าเมืองไทยเยอะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่า เนี่ยวัวที่นำเข้าจากประเทศบราซิลหูแค่เนี้ยแต่ที่คนไทยเอามาบีด30 กว่าปีมาเนี่ย พัฒนาต่อยอดได้ถึงขนาดนี้
คือของพี่ก็มีทั้งนำเข้าทั้งของไทยมีหมด
มีหมดเลย มีหมดเลยเดี๋ยวจะชี้ให้เห็นนี่คือพันกรีที่เป็นต้นกำเนิดของอินโดบราซิลแล้วก็วัวที่นำเข้า PO จากประเทศบราซิลแล้วก็ลูกที่เกิดในประเทศไทยจะมีให้เห็น ทั้ง3เวอร์ชันเลย
ถ้าพูดถึงมูลค่าของพี่ตอนนี้
มันก็เยอะครับ
น่าจะสักเท่าไหร่เนี่ยพี่
ก็เยอะอยู่ก็
ก็เยอะอยู่นะ
ครับครับ
ตัวนึงก็ตีๆแล้วกันท่านผู้ชมนะครับว่าประมาณสักอาจตีไปต่ำๆสัก100,000นะครับประมาณ200ตัวนะฮะ
<laughs> นะ ฮะ
เท่าไหร่ก็ลองคำนวณเล่นๆกันดู
ฮะ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะรบกวนพี่โมดนะครับพาไปดูในส่วนของฟาร์มที่อยู่ด้านใน
ครับ ครับ
นะครับไปดูกันตัวเป็นๆเลยนะครับว่าในส่วนของ
ครับ
เจ้าฮินดูบราซิลนะครับว่าไอตัวสายพันธุ์แท้เนี่ยมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงฮะ
แล้วของไทยนะครับภูมิปัญญาไทยในพัฒนาต่อยอด30 ปีผ่านไปแล้ว
อ่า
มันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับพี่โน้ตก็พาผมนะครับมาอยู่ภายในฟาร์มนะครับของเวโรน่าแล้วนะครับ
ครับ
เจ้าตัวนี้ถือเป็นไฮไลท์
สุดยอดของฟาร์มของประเทศไทย
นะครับของฟาร์มแห่งนี้นะครับ มันเด่นยังไงพี่
ตัวนี้นะครับ เขามีความเด่นก็คือที่อย่างที่ผมบอกนะเขามีโครงสร้างที่ใหญ่โตแล้วเห็นไหมฮะเราจะเห็นลำตัวที่ยาวเห็นไหมครับมีหน้าที่โหนกสวยหนอกหลังก็สวยงามนะครับมีและโดยเฉพาะที่จุดเด่นที่สุดก็คือใบหูเนี่ยที่ยาวมาก
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีหยิกเป็นเกลียวลูกคลื่นเป็นลูกเล่นนะครับ ในภาษาวัวงามเขาจะเรียก ใบหูมีลูกเล่นนะครับ ก็คือตัวเขาเนี่ยมีความครบสมบูรณ์และที่สำคัญที่สุดเนี่ย ตอนนี้ลูกของเขาที่ออกมาที่เราขายน้ำเชื้อไปเนี่ย นะครับมีความโดดเด่นและให้ลูกมีความสวยงาม บางตัวนี่เหนือกว่าพ่อด้วยซ้ำไป
โอ
นะครับนั่นก็คือโอกาสที่เขา
้
จะพัฒนาต่อยอดไปในอนาคตเนี่ยมันมีอีกมากนะครับ นี่คือจุดเด่นของวัวอินโดบราซิลนะครับ
พอกระซิบมูลค่าได้ไหมครับ
ตัวนี้ที่ตอนที่ซื้อเข้ามาก็5 ล้านบาทนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้
<laughs> ตัวนี้นะครับ
ครับ
5 ล้านบาท
ครับ
นะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือใบหูเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณเมตร
ยาวมาก 80 กว่าเซนครับ
อ๋อยังไม่ถึงเมตรนะพี่นะ
เกือบครับ80-90 เซนครับ
8-90 เซนนะครับแล้วก็ความยืนเนี่ยโดดท่วงท่าสง่ามาก
ครับ เขาจะยืนดูไหมครับดู เกิดเขายืนกระทู้ขาหลังกระทู้ขาหน้ายืนยกเห็นไหมครับเขาจะได้สัดส่วนเขาจะต้องโพสท่าเหมือนแบบเห็นไหมครับเนี่ยดูเวลาเขายืนเต็มร่างเห็นไหมครับ จะสวยมากก็คือวัวคือลักษณะอย่างนี้เขาเรียกวัวงาม
โอ้
คือเราต้องเข้าใจคำว่าวัวงามคืออะไรก่อนไม่ใช่แบบบางตัวหูยาวแต่แข้งขาไม่ดีโครงสร้างกล้ามเนื้อไม่ดี
ครับ
การยืนไม่สวยก็ยังไม่ถือว่าเป็นวัวงามคือวัวทุกตัวในประเทศไทยมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นแต่ไม่ใช่ว่าจะสวยเหมือนแบบตัวนี้ทุกตัว
อืม อืม
คือหมายถึงว่าถ้าเราพัฒนาต่อยอดแล้วเรา สามารถบีดให้มันถึงสุดยอดตรงเนี้ยเกษตรกร อาจจะเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอ่ะก็คือบางทีซื้อแม่วัวมาตัวหนึ่งเป็นแม่พันธุ์ตัวละแสนสองแสนยกตัวอย่างแล้วมาซื้อน้ำเชื้อของเราเนี่ยไปใส่ลูกออกมาขายได้ตัวเป็นล้านก็มีหลายตัวที่ขาย
ครับ
เกิดวันเดียวขายได้1,100,000 บาทลูกวัวฮะเพราะว่ามีความสวยนะครับเป็นลูกของเขา
โอ้โห ครับนอกจาก เจ้าไฮไลท์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าพี่เขาบอกว่ามีในส่วนของพันธุ์ดั้งเดิมแล้วก็พันธุ์กรีด้วยอีกพันธุ์หนึ่งที่บอกใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะฮะ ฮะ
โอเคครับไปทางด้านนู้นครับ
โอเคครับ
ท่านผู้ชมครับจุดนี้นะครับที่พี่น้อยบอกว่ามีสายพันธุ์
ครับ ดั้งเดิม
ดั้งเดิม
ครับ
นะครับอินโดบราซิล
ครับ ครับอันนี้นำเข้า
นะครับคือ เจ้าตัวนี้
เจ้าตัวนี้เจ้าเล190นะครับตัวนี้นำเข้ามาจากประเทศบราซิลนะครับผมไปเลือกมาเองที่ประเทศบราซิลเลย
โอ้
นะครับบินข้ามน้ำข้ามทะเลไป หลาย พันไมล์
ไอ้เจ้าตัวนี้นี่
ครับ มันจะมีความต่างกับวัวสายพันธุ์ดั้งเดิม
ครับ
กับที่พันธุ์ที่มาเมืองไทยเราจะเห็นได้ชัดก็คือเรื่องใบหูอย่างที่ผมบอกไงว่าใบหูเขาจะสั้นกว่า
ครับ
นะครับแต่โครงสร้างเนี่ยไม่หนีกัน นะครับเขาก็จะโตไปเรื่อยๆแต่ใบหูเขาจะสั้นกว่า กระบาล ก็จะไม่เหมือน เห็นไหมครับ
อืม
ก็จะมีความต่าง คือถึงบอกว่าคนไทยเนี่ยเก่งก็คือพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจนอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้
ครับ โอ้โห
นะครับกระบาลเอ่ยทางเขาเอ่ยสรีระ
อันนี้อยู่กับพี่มากี่ปีแล้วนะ
ปีเศษๆแล้วครับ
ปีเศษๆแต่คือไปเอามาจากนู่นเลย
ใช่ใช่นำเข้ามาครับ
แล้วมีสายพันธุ์หนึ่งที่พี่บอก
อ๋อพันกลี
อันนั้น กรีใช่ไหมฮะ
พันกลีก็คือเป็นต้นกำเนิดของอินโดบราซิลนะครับที่เราเอาเข้ามาพร้อมกันนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์อันนี้เป็นวันพันธุ์กึ่งนมกึ่งเนื้อซึ่งในประเทศบราซิลเขานิยมเลี้ยง นะครับเพราะว่ามันจะได้ทั้ง 2 in 1 เนี่ยตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นี่ครับ
ตัวนี้ก็ นำเข้ามาเหมือนกันนะพี่
นำเข้ามาพร้อมกันแหละครับ นี่พันกีเราก็จะเห็นมี
อ๋อ
เห็นเขาไหมครับเหมือนวัวกระทิง
ใช่ใช่แต่แล้วแต่เขาจะมีหนอกเหมือนกัน
นะครับ มีเหมือนกันครับมันก็เป็นวัวอินเดียสายพันธุ์อินดูเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าก็คือหูเขาจะสั้น เห็นไหมครับแต่ว่าเราจะเห็นดูรังนมนะครับดูรังนม รังนมเขาจะเหมือนวัวนมเลยน
อ๋อี่
คือเป็นวัวที่ two in one คือให้ทั้งเนื้อและนม
โอ้นี่มีปั๊มตาจากนู่นมาด้วย
ของบราซิลเลยครับ
ใช่ไหมฮะ โอ้โห
เป็นวัวที่ รับรองโดย ABCZ ที่สถาบันที่ทางประเทศบราซิลเขารับรองมานะครับ
อืมพี่ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านไหนที่สนใจ
ครับ
นะครับหรือว่าอยากที่จะมาเลี้ยงเจ้าโคนะครับหรือว่าวัวพวกเนี้ย
ครับครับ ครับ
นะครับพี่มีอะไรที่จะแนะนำบ้าง
คือก่อนอื่นเนี่ยครับการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันต้องศึกษา ธรรมชาติของสัตว์นั้นๆก่อนไม่ว่าจะเป็นโคกระบือหรือแพะแกะอะไรก็แล้วแต่ว่าเขาชอบอะไรยังไงอยู่ยังไงกินยังไงนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือว่า ตลาดไปอยู่ตรงไหน เราต้องเข้าใจก่อนว่าคือไม่ใช่แบบ พอเรามาเลี้ยงแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราคิดอย่างที่เราตั้งใจก็ท้อถอยแล้วก็เลิกไปอะไรไปนั่นก็คือของมันนี้บางทีมันจะต้องรอเวลาหรือเลือกเส้นทางให้ถูกเหมือนกัน
ครับ
ในช่วงที่ว่าวิกฤตมันเป็น อย่างนี้เนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นโอกาสก็ได้
อืม
หมายถึงว่าในช่วงนี้ราคาเมื่อก่อนนี่ตัว 2-3 แสนยกตัวอย่าง
ครับ
ก็วันนี้เหลือสักแสนกว่าบาทต้นทุนเราก็ถูกลง เราก็ซื้อมาเลี้ยงเราตัวไหนที่เราดูว่าสวยมีอนาคตเราก็ซื้อมาเลี้ยง พอเศรษฐกิจมันกลับคืนมาที่เราซื้อไว้ในช่วงที่ราคาถูกๆก็อาจจะมีราคาขึ้นมา
แสดงว่าในการทำการปศุสัตว์สมัยใหม่เนี่ยคือมันต้องมีเรื่องของการตลาดหรืออะไรเข้ามาเสริมด้วย
มันต้องมีเติมอยู่แล้วครับ
นะครับไม่ใช่ว่าจะทำแบบเดิมๆเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
มันไม่น่าจะเป็นไปได้
ไม่ได้แล้วถูก
นะครับก็ต้องเสริมติดอาวุธในเรื่องของมุมมองการตลาดมาด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องขององค์ความรู้
ใช่ ถูกถูก
รวมถึงในเรื่องของแนวคิดถ้าได้เรื่องของความพอเพียงหรือความพอดีเหมาะสม
ก็ผสมผสานกันไป
เข้ามาใช้เนี่ยก็ยิ่งดีไปใหญ่
ยิ่งดีครับ
อืม
คือการเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยเราก็ได้หลายๆอย่างทั้งเรื่องความเพลิดเพลินเรื่องอะไรต่างๆอย่างลูกตัวหนึ่งอย่างถ้าเราเปรียบเทียบเราซื้อแม่โคมาตัวหนึ่งแสนกว่าบาท ปีหนึ่งออกลูกมาตัวหนึ่งมูลค่าไม่ต้องมากหรอกเอาสัก50,000
ครับ
60,000ก็ดีกว่าที่เอาเงินไปฝากธนาคารแล้ว
อื
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราคิดอย่างนี้มันก็สบายใจ
ม ครับ
บางคนก็ไปคาดหวังว่าซื้อแม่วัวมาแสน200,000ลูกออกมาต้องขายได้500,000ล้านหนึ่งซึ่งมันบางทีมันก็โอเวอร์ความคิดไป
ครับมันก็ต้องดูเหมือนกับว่าต้นทุนในเรื่องของความพอเพียงของเราด้วยว่าเราพอที่จะทำแค่ไหน
แค่ไหนแค่ไหนใช่ใช่มันก็ไม่ซีเรียสนะครับก็ฝากไว้
อืม ครับผมเอาครับวันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ
ครับ
จากพี่โมดมากนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวคิดการทำเกษตรแบบใหม่อย่างที่พี่โมดบอกนะครับว่า
ครับครับ ครับ
น่าจะเป็นทุกๆธุรกิจเลยก็ว่าได้นะครับต้องดูในเรื่องของความพอดีของตัวเองก่อน
เหมือนกันนะครับเหมือนกัน ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็ต้องศึกษา
ครับ ครับ
เนี่ยสำคัญเพื่อที่จะหาข้อมูล
ครับ
นะครับก่อนที่จะลงมือปฏิบัติหรือว่า
ครับ
ลงมือทำ
ครับครับผม
นะครับเพื่อจะได้การทำงานหรือว่าการทำการเกษตรหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะมั่นคงนะครับ
ครับ
แล้วก็มันก็จะมีความมั่งคั่งเนี่ยตามมานะครับท่านผู้ชม
ครับครับครับ
วันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่โมดนะครับที่มาเปิดอาณาจักรเวโรน่านะครับให้เราได้สัมผัสนะครับ
ครับ <laughs> ยินดีครับ ฮะ
ได้เห็นอีกมุมหนึ่งซึ่งผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าเวโรน่าเนี่ย เกิด ที่หลัง <laughs> การปศุสัตว์คือการทำทางด้านปศุสัตว์เนี่ยมาก่อนอีก
<laughs> มาก่อน
นะครับเป็นแนวคิดหลักก่อนอันนี้ก็คือเป็นอาจจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มมาหลังจากที่
มาก่อน เติมเต็มครับ
มีพื้นที่ที่มันเยอะ
ครับผมครับผม
นะครับ โอเคครับก็ฝากเอาไว้สำหรับจุดพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ที่นี่ครับสามารถที่จะมาศึกษาเรียนรู้ได้พี่โนดโอเคนะ
ได้ครับ ยินดีครับยินดียินดีครับ
ยินดีนะครับโอเคขอบคุณพี่โนดมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับผมกับพี่โนดครับขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอกาสต่อไปนะครับคงได้มานำความรู้ลักษณะอย่างนี้นะครับให้กับท่านผู้ชมอีกนะครับเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ